ครับผมก็ซีนุนิวนะครับผมวันนี้ก็ได้มาร่วมงานกับทางห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้พาทุกคนเดินรู้ว่ามีสิ่งอะไรที่ปรับโฉมใหม่บ้างนะครับผมซึ่งเยอะมากๆ
อืมใช่ครับวันนี้เป็นเรียกว่าเป็นงาน Grand Opening เลยแบบอย่างเป็นทางการนะครับแล้ววันนี้ก็ พาทุกคนทัวร์ไปแล้วนะครับ <chuckles> วันนี้ก็เดินไปหลายชั้นมากๆแล้วก็รู้สึกว่า มัน มีอะไรใหม่ๆเยอะมากคือรู้สึกว่าปกติเวลาที่เราช้อปปิ้งอะ แล้ว บางอย่างที่เราอยากจะได้ต้องเข้าไปในเมืองแต่ว่าตอนเนี้ยคือไม่ต้องเข้าไปถึงในเมืองแล้วนะครับสำหรับชาวฝั่งที่อยู่ฝั่งเยื้องมาทางตะวันตกหน่อยมาที่นี่ได้เลยครับเซ็นทรัลปิ่นเกล้ามีแน่นอนแบรนด์ที่ทุกคนอยากได้
เป็นสายช้อปปิ้งนะคะ
ถ้าสายช้อปปิ้งน่าจะเป็นเฮียฮะ
แล้วพี่ซีช้อปเก่งกว่าหนู
ใช่
เก่งกว่าครับผมไม่ค่อย
เก่งกว่า
ก็ช็อปคือถ้าช็อปครั้งหนึ่งก็ช็อปเยอะแต่ว่าไม่ได้ช็อปบ่อยครับ
คือถ้าสายจ่ายหนักก็จะเป็นหนูนิว หรือเราไม่จ่ายเราช็อปแบบไม่จ่ายเหรอลูก
จ่ายครับไม่จ่ายอันนั้นมิดครับ
อ๋อ อ๋อก็ไม่ใช่หมายถึงว่าเรามีคนจ่ายให้หรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อป้าม้า
ไม่จ่ายเอง
ใช้เองทำงานหาเงินมา
อ่ะพี่ซีช้อปปิ้งเก่งกว่าส่วนใหญ่จะซื้ออะไร
โอ้ ผมชอบเสื้อผ้าครับผมแต่เอาจริงผมซื้อไปเยอะมากตอนนี้ก็ประหยัดเงินเหมือนกัน ใช่เพราะว่าไปผ่อนบ้านไงเราไม่ได้ซื้อสดเหมือนหนูไงไม่ได้รวยเหมือนหนูไง เราก็เลยต้องเก็บตังค์
ยังไงคะคนบ้านซื้อสด คือที่ไม่ค่อยช็อปเพราะว่าเก็บเงิน
เพราะหมดแล้วครับ <chuckles> ยังไม่หมดยังไม่หมดแต่ก็ประหยัดได้ก็ประหยัดครับเก็บเงินไว้ใช้ตอนอายุเยอะ
<laughs> ยังไม่หมด เออยังไม่หมด
หนูคิดเรื่องขนาดนั้นเลยเหรอลูกหนูอายุเท่าไหร่ก่อน
ปีนี้25ครับแต่ว่าก็เก็บไปเรื่อยๆแหละเพราะว่า คือถ้าใช้อะเดี๋ยวมันก็หมดเราก็เก็บๆๆไปเรื่อยเก็บไว้เงินไม่หายตอนอายุเยอะเราไม่รู้ว่าเรามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วก็ตอนนั้นเกิดอยู่ดีๆแบบมีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินเยอะๆเราจะได้มีใช้
อ่า
อืม
อ่ะแล้วคือแต่ของในบ้านครบหรือยังคะลูก
ยังไม่ครบเลยครับ
ได้เดินช้อปปิ้งหรือยังแบบว่าเอ้ย
ยังเลยไปเดินโซนแบบของตกแต่งในบ้านแล้วแบบมีอะไรหลายอย่างอยากได้เลยเมื่อกี้อะครับ แต่ว่าช็อปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าทำงานอยู่
ทำงานอยู่ครับ
อ๋อก็นี่ไงเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวอาจจะไปช็อปใช่ไหม
เดี๋ยวหาเวลามาช็อปครับ
หนูก็โทรหาแบบเซ็นทรัลว่าเออเป็น barter กันไหมเป็น barter กัน
เป็น
จริงๆหนูไม่ต้องไป barter เพราะเรามีคนจ่ายบอกไป
ก็จริง
รอครับตอนนี้ก็เครียดหนักเหมือนกันว่า
<chuckles>
จะซื้อของอะไร ให้บ้านใหม่หนูรับขวัญอะไรเงี้ยเออ
เพราะว่าพี่ซีได้ไป ชมบ้านมาแล้ว
ใช่ตอนนี้ถ้าใครอยากจะซื้อหนูคือทีวี5เครื่อง7 80 นิ้วว่าหนู
ไม่รู้มีหลายขนาด
ขาดเครื่องฟอกอากาศ ใช่อันนี้จริงๆนะเนี่ยนี่ผมก็ถามเขาเพราะว่า กลัวแบบว่าซื้ออะไรชิ้นใหญ่ไปแล้วมันแบบเกะกะบ้านเขาอะไรเงี้ยเออ ก็เดี๋ยวเล็งอยู่ว่าจะซื้ออะไรให้หนูดี
ก็คือแบบว่าไปทำ
อืม
research มาเลยว่า ตอนนี้ขาดอะไร
ถามเลยดีกว่ากลัวแบบว่าพอได้มาเขาไม่อยากได้อะไรเงี้ยเกิดอะไรขึ้นฮะ
เออ
ใครมาครับ
ลูกคุณก่อคดีหรือเปล่า
อยากรู้อ่ะ
ลูกคุณก่อคดีหรือเปล่า
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ไม่มีเหรอ
หรือว่ารีบกลับวัดหรือเปล่าวัดจะปิดแล้ว
อ๋อ
เออ
รีบกลับวัดหรือเปล่า6
อ๋อ
โมงแล้วลูกเราอ่ะ
อ๋อใช่เดี๋ยวเสร็จงานต้องส่งกลับวัด
เออเป็นไงบ้างพอรู้ว่าจะออกงานเขารีบเก็บของรีบออกจากวัดเลย ลูกเราอ่ะ
ก็จริงๆบอกว่าจะไปรับแต่ว่ายังไม่ทันไปรับเลยก็กลับมาแล้วครับกลับมาเองเลย
อ่า เออ
ใช่แล้ววันนี้เหมือนพกถุง
ย่ามเหรอ
ดาม
เอายะ
เฮ้ยหนู
ฮะ
อืมอืม
อะไร
อะไรเนี่ย
อะไรอะ
ไม่
อะไร
เล่าให้พี่ฟังมากมันคืออะไรนะ
แป๊บนึงเราจะคุยกับสองคนไม่ได้เราอยู่กันหลายคน
อยาก
อะไรอะอะไรอะไร
มีสิ่งหนึ่งมาให้น้อง
อ๋อ
ใช่เพราะว่าเห็นทุกคนชอบแต่งตัวให้น้อง
อ่า
อ่า
ใช่ก็เลยแบบว่า เดี๋ยวมีอะไรแบบว่าแต่งตัวให้น้องหน่อยดีกว่า
ก็คือมีชุดมาให้น้องหนูนิวแต่ว่า
ใช่เป็นของบูชา
เขาอยู่วัดแต่เขามีอยู่แล้วหนูเขามีอยู่ห้อง
เขาไปเอามาจากวัด
เขาขโมยมาครับ
ไม่เขาอาจ จะทำเขาอาจจะทำขึ้นมาเอง
ขโมยมาด้วย อ๋อปลุกเสกในวัด
เป็นไปได้
เออ
ขลังมาก
เขาได้ซื้อ
ถ้าทุกคนเห็น ลูกโซนไข่เจ๋งใส่นะฮะยกมือไหว้เลยทันทีพอเห็นปุ๊บเฮ้ย
มันเป็นสีอะไรเป็นสีแบบเหลืองๆส้มๆอะไรอย่างเงี้ย
รอดูเลย
เป็นไงบ้างพอจะออกมาออกเขาจะต้องออกอีเวนต์กับพ่ออย่างเงี้ยเรามีการไปยืมเขายังไงให้ออกจากวัด
เฮ้ยจริง
ยื่นเรื่องไปเจ้าอาวาสยังไงบ้าง เอาให้สุดนุนิวถ้าหนูเริ่มมาพี่ได้
ๆเราหนูฟังเราหนูฟัง
เริ่มมา
เออเอามา
แล้ววันนี้ตัน
เอาให้เหมือนวันนั้นสู้
หนูพาไปเข้าวัดไง
<laughs> ฮะ
ก็หนูพาไปเข้าวัด
ก็ต้องไปยื่นเรื่องกับทางเจ้าอาวาสก่อนครับทางเจ้าอาวาสก็อนุมัติ
อ่า
ว่าโอเคออกมาทำกิจหนึ่งวันออกมาทำภารกิจใช่แล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยวเสร็จงานปุ๊บอะเราจะรีบเชิญน้องกลับวัดเลยเพอน้องบอกว่าข้าววัดอร่อยมาก
อ๋อ
แบบว่ากินข้าวกับปลาท
เดี๋ยวนะหนูแจ้งเรื่องว่าอะไรว่าพาน้องออกมาทำอะไร
ู มาหาเงินครับ
มาช่วยทำมาหากินเหรอ
มาหาเงินให้พ่อแม่ด้วย
เออ
พ่อแม่เลยเหรอ
ดูนี่
เอ้ย
โอ้ย
ให้ซีนุนิว
เอาไม่ใช่ปีแต่นี่
เอาแล้ว
ให้ป่าปีดาดีครับมาหาเงิน
เออ
แต่ต่อไปนี้เปลี่ยนนะฮะคือ
เออ
อันนี้เป็นดาดีอันนี้เป็นป่าปี
อ่ะทำไมถึงเปลี่ยนอ่ะ
พอรู้สึกว่าดาดีเนี่ยมันมีความเขาไม่ชอบป่าปีไงป่า
น่ารัก
อ่า
ปีมันจะมีความแข็งแรงสตรอง
ป่าปีดูเป็นพ่ออ่ะ
ดาดีก็เป็นพ่อ
ก็พ่อแต่ว่าดูน่ารักกว่า
เออ
ได้ ดอเด็กมันน่ารักกว่านี่เรียกเขาว่าดาดีนะนี่ป่าปีป่าปี
เอาพ่อใส่ก่อน อ๋อดาดีกับป่าปี
อันนี้ปีอันนี้ดี
ครับ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
เวลาเจอหน้า
เปลี่ยนเลยเหรอ
เลยเปลี่ยนนะตรงนี้เลยครับคุยกันมาแล้ววันนี้ว่าเดี๋ยววันนี้จะบอกทุกคนว่าเราจะเปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนเลย
แล้วพอเจอหน้าลูกเราครั้งแรกเป็นไงมีการโผล่กอดไหมคิดถึงหรือว่ายังไง
เออ
กอดเลยแล้วก็วันนี้เป็น วันแแรกที่เราได้ยินเสียงน้องครับ
ใช่ตอนแรกเอาจริงคือเรานั่งรถมาคนละคัน แล้วพอมาถึงอ่ะ ก็ใครอยู่ในห้องมีคนอื่นอยู่หรอรอประมาณ10 นาทีอะแล้วไม่รู้นะพอเปิดประตูไปอ๋อ ลูกเราเอง
อ่าใครเด็กอยู่
ลูกแต่งตัวยังไม่เสร็จ
แต่งตัวอยู่
ครับก็เลยต้องรออยู่นั่งรออยู่หน้าห้องนั่งพื้นรอด้วย
คือเขาคุกเข่าเป็นจาพระประดิษฐ์เลยไหม
ผมกับเฮียต้องนั่งพื้นรออยู่หน้าห้องรอลูกแต่งตัว
ทำไมล่ะทำไมต้องรอเขาขนาดนั่งพื้นรอเพื่ออะไร
ก็เขาแต่งตัวเขาโป๊ะอยู่ครับ
นาน
เอาโปอยู่
เขาโป๊อยู่
เข้าไปไม่ได้
เป็นไงบ้างพอไปอยู่วัดเขาหล่อหล่อเป็นไงบ้างเขา
เขามีซื้อรถพระธรรมมาฝากไหม
เออ
สำหรับผมรู้สึกว่าเขาดื้อแล้วก็ซนมากกว่า
มาเดิมอีกเหรอ
ผมกับมากกว่าหนูด้วยใช่
คือการไปอยู่วัดไม่ได้
ไม่ได้ทำให้จิตใจสงบขึ้นเลยครับ
อย่างนี้แสดงว่าพี่อย่างนี้ที่พี่ซีพูดนุ้งนิวก็ต้องไปอยู่ด้วยเพราะว่าดื้อซนเหมือนกันเหรอหรือว่ายังไง ก็เมื่อกี้เฮียพูดอะ
ก็เมื่อกี้เฮียพูด
เดี๋ยวพูดอะไร
บอกว่าดื้อและซนเหมือนนุ้งนิว
ใช่มันผสมแต่ลูกซนดื้อกว่า
อ่า
อ่ะอย่างนี้ก็ต้องเอานุ้งนิวไปอยู่กับไผ่เจ๋งด้วยเปล่า
หนูซนอยู่แล้ว ใจจริงผมก็อยากไปอยู่ด้วยนะหรือว่าเราไปแบบว่าทุกคน
อ้าวแต่พี่
อะยังไง
เดี๋ยวสร้างวัดเป็นเจ้าอาวาสเอง
ไปบวช
ไปบวชเจ้าว่า
ไปบวชกันให้หมดนี่แหละครับ
นุ้งนิวเหมาะสมพูดเยอะใช่ไหมเป็นมัคคทายก
มัคคทายก
ส่วนลูกเราเป็นเด็กวัดได้ครบองค์เลย
เด็กวัดได้เอองั้นผมขออยู่เป็นพระพุทธรูปแล้วกัน
ใครมาอีกแล้วอ่ะ
ขยับเคลื่อนย้ายขยับนิดหน่อย
ขยับรวมแฟนคลับรวมพล
ไอ้เป็นไง พอมาออกงานด้วยกันสามคนเป็นไงมันมีซีนที่แบบดูน่ารักน่ารักดูเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ มีโอ้ยตอนแบบตอนเดินมาตอนเพราะว่าน้องอ่ะมาถึงหน้าเวทีก่อนเราเห็นเราเดินมาปุ๊บก็เห็นน้องแบบเต้นอยู่กับ ยาย
คุณยายคุณยาย
อยู่กับคุณยายคุณป้าคุณน้าอย่างเงี้ยก็แบบโอ้ยน่ารักจังก็เลยเข้าไปกระโดดกอดเลยแล้วเหมือนหัวน้องกระแทก
กระแทกหัวหนู
หัวน้องกระแทกผมแรงมาก ก็กลัวน้องจะเจ็บจัง
ความในใจ
เขาคุกเข่าไอ้นี่เลยนะคุกเข่าให้
สอนมาแล้วเมื่อกี้หนูสอนมาแล้วคุกเข่าไหว้มาหนูต้องแบบว่าตวัดขาก่อนแล้วก็ลงไหว้
ยายๆเขาเลยนะ สอนว่า
ใช่เดี๋ยววันนี้
ทำได้ด้วยเอารอดู
มีรวมพลเดี๋ยววันนี้จะสอนจะทำให้ดูว่าการไหว้ผู้ใหญ่ที่ถูกต้องเป็นยังไง
อ่า
ไหนไหว้ได้หนูไหว้
ไหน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 ทำให้ดูดิทำให้ดูดิ
มันต้องใช้พื้นที่
เราไหว้ผู้ใหญ่สิผู้ใหญ่ไหว้กำนันสิลูกอ่ะ
ผู้ใหญ่อยู่เต็มหน้าเลยหนู
เดี๋ยวผู้ใหญ่เดี๋ยวผู้ใหญ่เดี๋ยวไหว้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ ไหว้ผู้ใหญ่
มันต้องใช้พื้นที่นะครับ
มันต้องกวาดขาเดี๋ยวขาไม้ล้มเดี๋ยวขาไม้ล้ม
อาจารย์นี้ลองเข้าปากปีนี้ยังไงถ้าสอนลูกอ่ะ
อ่ะไหว้ผู้ใหญ่ไหว้ผู้ใหญ่อ่ะเดี๋ยวก็
นี่
ฮะ
ไม่ได้
อันนั้นไหว้หรือ
เดี๋ยวปวดเข่าปวดเดี๋ยวปวดเข่า
อ้าว
เดี๋ยวหนูปวดเข่า เดี๋ยวหนูปวดเข่าครับหนูปวดเข่า
เออดีมารยาทงาม
ไม่ แป๊บหนึ่งนะทุกคนมองเห็นด้วยเหรอ เนี่ยไม้บังหมดเลยเนี่ย
<laughs> ทำไม ลงไปเลย
อ๋อกราบ
เอากราบแทบอกเลยเหรอ
แทบ
กับแอปบอก
จะดีเหรอ
ผู้ใหญ่ไงลูกไหว้ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ให้70,000 เพราะเนี่ยเดี๋ยวพอหนูไหว้เสร็จหนูจะได้จัด
อันนี้คือผู้ใหญ่ อันนี้คือผู้ใหญ่ยุอยู่ หนูจะฟังผู้ใหญ่
100,000 บาทแลกกับการที่หนูไหว้
ค่าตัวขึ้นเร็วมาก
กับ
เอ๊ะอันนี้แพงไหมนะเอาอันนี้ไปขายไหมหนู เอาไวเลสนี้ไปขายรวมๆได้100,000อยู่
โอ้โหร้อนเงินขนาดนั้นเลยพี่ซี แล้วจริงๆพอลูกกลับอย่างเงี้ย เราให้ค่าตัวลูกเป็นอะไรใส่ซองให้หรือว่าอนุโมทนายังไงลูกสู้ให้จบนุนิวจะจบงานแล้ว
ไม่ ไม่แต่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าค่าตัววันเนี้ยเอาให้ดีกับปีนะแล้วค่าตัวของเดีย
เออ
เอาให้หนูนะลูก แล้วนี่ก็ไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ได้ ก็เป็นลูกก็ต้องทำงานหาเลี้ยง
อ่า
ปีด
อ่
ี
อ่า
า
ดื้อ ลูกบอกว่าอยากชอบกินแซลมอนนี่ถามชอบกินอะไรแซลมอนอยากให้กินปลาทูเขาบอกแซลมอนแพงไป
ก็ถูกแล้ว
ใครเก็บใครเก็บ พอได้เงินเนี่ยใครเก็บ
ผมเก็บไว้หมดเลยครับ
อ่ะเราแล้วไงลูกเราก็คือกลับตัวเปล่ากับย่ำสี่เดือน
ก็จบงานก็ให้อยู่วัดเหมือนเดิม
อ๋อ
ใช่ครับอยู่ฟรี
เป็นการเลี้ยงที่รู้สึกอยู่ในกรอบ
อยู่ในวัดครับ เลี้ยงในวัด
คิดจะเอาเขากลับมาเลี้ยงไหม
เออเขาเรียกพี่ซีมีบ้านเงี้ยเออไปอยู่วัด
อยู่บ้านหลังใหญ่ด้วยนะลูก
เรื่องนี้ไม่กี่ตอนฮะ
เอาให้จบ
หนูเริ่มไปไม่
ไปไม่ถูกแล้วเหรอ
<laughs> ไปไม่ถูกแล้ว
เอาไปอยู่อ่างหลังบ้านหนูไง
แต่เมื่อกี้นุนิวบอกว่าน้องวันนี้ได้ยินเสียงน้องใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่จริงๆมีเสียงนะ
นี่น้องพูด
น้องไปหัดพูดมาแล้ว
ได้น้องโต
แต่เมื่อกี้จ่อไมค์แล้วไมค์มันไม่ดังมันอาจจะเบาอยู่
น้องโตไวมาก
เขาพูดอะไรตอนที่เขาเห็น
เสียงน้องเบาครับ
อาจจะเจ็บคอไงพูดแบบว่าน้อย
ตอนที่เขาเห็นเราเขาทักเราว่าอะไร
น้องก็พูดแบบเสียงเล็กๆเขาทักเราน้องทักเราว่าอะไรนะ
อ่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ค่ะปีดี
แล้วก็หัวเราะแล้วก็หัวเราะ
ปีดี
อ๋อ
สะใจไม่รู้
อืม
ใช่หัวเราะใส่ไมค์
ก็ไปเรื่อยเหมือนกันแต่เรา เอออ่ะหลังจากนี้จะไปไหนเห็นต้องบินไปต่างประเทศด้วยแต่ละคน อ่ะอย่างพี่ซีจะไปไหนก่อนจะไปเดินไป
มีแผน
อ๋อเดี๋ยวก่อน ปลายมกราเรามีแฟนมีตครับผมที่ญี่ปุ่นครับผม
ครับ
อืม
ของ The Next Spring นะฮะก็ไปทั้งหมด6คนเลยครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมไป fashion week ที่เกาหลีต่อ
อืมใช่ครับแล้วก็ปลายเดือนนี้ก็ไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่น
สองที่
ใช่แล้วก็เดี๋ยวจะมี ไม่แน่ใจว่าประกาศไปทั้งหมดหรือยังแต่ถ้า กลัวจะหลุดออกมานะครับเพราะว่ามีบินอีกหลายที่เลยแต่ว่าที่ประกาศแล้วแน่ๆจะมีไป ทัวร์คอนเสิร์ต
อ่า
Dreamcatcher ที่เกาหลี
ไปปิดฉาก
ทั้ง2วันแบบเป็น2วันเลยครับ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวยังไงหรอก็รู้สึกว่า ห่างหายจากการทัวร์ Dreamcatcher มาหลายเดือนแล้วนะครับนี่ก็อาจจะเป็นที่สุดท้ายหรือเปล่าใช่ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวไปให้พร้อมเลยนะครับจะมีเพลงเลิศๆให้ทุกคนได้ดู
จะมีเพลงทั้ง5ภาษาเลยมั้ยที่เราร้องมันจะเตรียมอย่างนั้นเลยมาสำหรับนุนิว
อาจจะไม่ครับ
<laughs> มือสั่นเลย
ถ้าที่ไทยน่ะอาจจะมีแต่ว่าครั้งนี้เราไปเกาหลีไงเราก็ต้องเพลงร้องเพลงเกาหลี
อ่า
อื ม
อ่ะอย่างพี่ซีเห็นออกคอลเลคชันใหม่ด้วย
ใช่ครับผมก็ launch ออกมาแล้วเป็นคอลเลกชันใหม่ชื่อว่า Core Collection ครับผมก็ 9 เดือนเนี่ยได้ออกมาสักที ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีมาเรื่อยๆ ก็ฝากติดตามด้วยครับผมจริงๆทีมงานผม แพ็คมาให้เรียบร้อยแล้วฮะ100 ตัวคละไซส์มาให้ แต่ผมกำลังปรึกษาทีมหลังบ้านอยู่เราต้องไปให้ที่ไหน
แต่เห็นเอาไปให้เราไม่เหรอคะ
อ๋อของหนูให้แล้ว แต่พี่ๆสื่อ100 ตัวคือแพ็คไว้เรียบร้อยแต่
เอาแพ็คแล้ว
เราต้องไปให้ที่ไหนเดี๋ ยวนัดกันอีกทีนึง
ซึ่งที่พี่สื่อทั้งหมดก็คือไซส์ XS
ไซส์เท่านูนิวอ่ะไซส์เท่า
คละไซส์คละไซส์
อยากได้ไซส์เท่าลูกเราพี่ว่ามันจะดูแบบสบายๆโล่ง
โอ้โห
เออทำไมไม่ทำไซส์
เออเออมีมั้ยทำไซส์ให้ลูกเรามั้ย
จะขายเก่งอ่ะ
ไซส์ลูกเก่งเหรอ
เออ
จริงๆวัดไซส์มาเรียบร้อยแล้ว อยากให้ใส่เหมือนกัน
เออ
นี่ไงใส่สามคนพร้อมกัน
ตัวเดียวกัน
เสื้อครอบครัวไง
มึงเนี่ยยังงงอยู่
เดี๋ยววันนี้ดู มีของสวมใส่ให้
เออ
ไปเลยนะ
ตอนนี้งงนะอะไรจริงไม่จริง <laughs> รู้สึกพูดไปเรื่อยๆ
ฝากด้วยครับผมซูเปอร์ซันครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
อ๋อมีเมื่อกี้มีคนถามว่าหาซื้อที่ไหน
อ่ะ
อ๋อ
อ่า
www.supersunstore.com นะครับผม
อ่า
ถ้าใครยังไม่รู้ลิงก์สามารถเข้าใน Instagram ผม
อ่า
แล้วก็ใต้ bio ก็สามารถเชื่อมไป @supersun ได้นะครับผมกดลิงก์ได้
นี่คือเราโปรโมทในฐานะอะไรอะคะ
ฮะ
เราโปรโมทในฐานะอะไร
ฐานะเป็นเจ้าของคนที่สอง
อ๋อ
เจ้าของคนแรกคือคนนี้
แต่เจ้าของคนแรกไม่โปรโมทเลย
ช่วยโปรโมทอยู่ไง
แล้วของคนแรก
อ่ะเจ้าของคนแรก
แต่เขาใส่บ่อยกว่า
อ่ะโปรโมทนี่เป็นยังไงบ้างใส่แล้ว
ก็หวังว่าคอลเลกชันใหม่เขาจะใส่บ่อย
คอลเลคชันใหม่ใส่แล้วมันเป็นยังไง
เออผ้ามันเป็นยังไงมันใส่แล้ว
คอลเลกชันใหม่ ยังอยู่ในตะกร้าอยู่เลย
ๆ อ๋อ หนูเอาไปซักเหรอ
เอาซักซี่จะใส่เสื้อใหม่ก็ต้องซัก
แต่นี่เป็นคนไม่ คืออะไร ใส่ก่อนเราค่อยซัก
เออ
เอาไม่หนูซักต้องซักก่อน
อ่า
อ่า
แล้วรอรีดก่อนเดี๋ยวจะเอามาใส่ครับ
อะไรที่ผ่านมาใส่แล้วเป็นยังไงบ้างด้วยความที่เราเป็น
ที่ ใส่แล้ว
ผ้าสบายมาก
สบายผ้าสบายมาก
texture ดี
texture ดี
hoodie มีซิปใส่สบายมากไม่ร้อนเลย
hoodie ที่มีซีมาใส่สบายมากไม่ร้อนเลยค่ะ
และผ้าไม่คันไม่ได้หนาเลย
ผ้าไม่คันไม่หนาเลย
ส่วนกระเป๋าว่าขายไม่ออกช่วยซื้อหน่อย
ส่วนกระเป๋าว่าขายไม่ออกช่วยซื้อหน่อยครับ
อ่ะแล้วทำไมกระเป๋ามันดียังไงกระเป๋ามันดียังไง
ทำไมกระเป๋า
กระเป๋ามันดียังไง
เราต้องบอกสิว่ากระเป๋ามันดียังไง
ไม่
นู่นนี่
คือ
พอเป็นผู้ใช้จริงกระเป๋ามันดียังไง
กระเป๋ามันมี tote bag เป็น tote bag ทรงใบใหญ่ใบเล็ก แล้วก็เป็นมีลายสกอตอะไรอย่างนี้ เรารู้สึกว่าคือต้นทุนมันก็สูงเนาะก็พูดตามตรงแล้วเราก็พยายามทำจริงๆอ่ะแบรนด์ผมอ่ะก็คือทำตามสไตล์ผมแบบมีความเท่มีความสวยคนใส่ก็จะสวยเท่ ผู้ชายใส่ก็จะแบบหล่อเท่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
มัน
ต้นทุนมันสูง
ต้นทุนมันสูง ก็เลยนิดนึงบางคนอาจจะตกใจมาเลยแบบขายไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบรนด์เราก็แบรนด์ใหม่ด้วยอะไรเงี้ยคือสำหรับผมว่าแบรนด์ใหม่ในวงการอะไรเงี้ยก็ ไปอุดหนุนได้นะครับผม เพราะว่าหมดแล้วหมดเลย
อืม
กดตอนนี้ได้เลยไม่โซเอานะ
กดตรงนี้ได้เลย
มีโปรไหมมีโปรไหมจะทำโปรอะไรไหม
ลดเลยเหรอฮะเปิดมาลดเลยเหรอ <laughs> ก็
ลดเลย
โปก็คือซื้อปุ๊บใส่ได้เลยไม่ต้องซัก
โปรเปิดโปรเปิดงานโปรเปิดไง
เออโป ซื้อปุ๊บใส่เลยไม่ต้องซัก
เออ
ซื้อปุ๊บใส่เลยไม่ต้องซักไม่ต้องรีด
ซื้อปุ๊บใส่เลยไม่ต้องซักไม่ต้องรีด
ไม่รีดมันไม่ยับหรอ ทั้งซักทั้งรีดเลยครับผม
โอเค
เอาโอเคเถอะ
<laughs> ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
เสิร์ฟจ้า